ครับวันนี้ไปดู จะไปดูของนะครับที่ แถวแถวพาหุรัตน์หรือไม่ก็สำเพ็งนะกำลังจะเตรียมเดินทางกันรอรถเมล์นะครับวันนี้ไปรถเมล์นะครับมีเฟื่องฟ้า แล้วก็มีน้องทีมงานอีกคนนะครับ ต่อรถกัน สรุปกันว่าเราจะไปหัวลำโพงกันนะครับ เพื่อไป ดูบรรยากาศหัวลำโพงแล้วก็ระลึกนึกความหลังกันนะครับ วันนี้นะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพง กำลังนั่งรถเมล์ไปนะครับ สาย 75 นะครับ
หัวลำโพง 3 คนครับ
คนละ20หัวลำโพงครับ นี่พาณิชย์เชตุพลนะครับ โรงเรียนเพื่อนผมหลายคน นะครับที่ถนนประชาอุทิศนะครับนี่
สถานีต่อไป ซอยประชาอุทิศ 2
วิวแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสะพานกรุงเทพนะครับ
เอเชียทีค
โรบินสันบางรักครับ ช่วงนี้เราอยู่ บนถนนเจริญกรุงนะครับ จากสุขสวัสดิ์จากประชาอุทิศมาสุขสวัสดิ์แล้วก็มาเจริญกรุงนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปทางหัวลำโพงนะครับ รถกำลังเลี้ยวเข้าหัวลำโพงนะครับ ครับหลังจากเราลงรถเมล์นะครับเราก็จะไปดูบรรยากาศหัวลำโพงปัจจุบันนะครับ นี่ครับจุดเริ่มต้น ครั้งแรกที่มากรุงเทพนะครับก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะเรามา นั่งรถเมล์จากประชาอุทิศมาสาย75ค่ารถ20 บาทนะครับ ไป ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง นะครับเราจะเข้าไปด้านในนะ เนี่ยเวลาเรามาจากกรุงเทพเราก็จะออกจากชานชาลาตรงเนี้ย แล้วก็มาต่อรถตรงนี้แท็กซี่รถเมล์นะครับ ส่วนมากถ้ามาจากอีสานบ้านผมเนี่ยจะไม่ค่อยมี feel แบบกลางวันแบบนี้มันมีแต่มืดกับเช้าเลย ดึกๆนะครับแล้วก็ตอนเช้านะนี่เรามาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้นะก่อน ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ทางตรงข้าม จะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนไปชมเดี๋ยวไปดู ตารางการเดินทางนะครับเนี่ย มีสายไหนบ้างมีสุพรรณกรุงเทพนะครับ ชุมทางบ้านภาชีนครสวรรค์กรุงเทพสุรินทร์มีหลายภาษานะครับ เนี่ย เช็คได้นะครับ ไปดูด้านในเนี่ย บรรยากาศแต่ก่อนนี้คึกคักมากนะครับ ช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยโอ้โห คนจะเยอะ นี่ครับด้านในนะครับตารางการเดินทางนะครับ เราซื้อตั๋วนะครับนู่น ก็จะมีบอกเวลารถนะครับขบวนรถออกอันนี้เป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้11ช่องนะครับ ปูลานตรงนี้ ก็โล่งๆขึ้นนะครับ บรรยากาศเก่าๆนะครับพามา สัมผัสบรรยากาศหลายคนก็เริ่มต้นที่นี่แหละครับที่หัวลำโพงนะครับ ตัวก็จะมีจำหน่าย อยู่โซนเดียวแล้วแต่ก่อนจะมีสองข้างสองฝั่งเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับนี่ตรงนาฬิกาใหญ่ ด้านบนก็เป็นร้านกาแฟ นะครับ ส่วนมากเป็นร้านจะมีร้านกาแฟนะครับแต่ข้างล่างก็เริ่มปิดตัวกันเยอะไม่เต็มเหมือนแต่ก่อน ก่อนก็มีร้านขายหนังสือเต็มเลยนะครับ ที่นั่งก็รอรถได้สบายโล่งเป็นแอร์หมดนะครับ แต่ก่อนเรามานั่งรอรถไฟนี่โห ร้อนอบอ้าว <laughs> พอสมควรบรรยากาศ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ไปอยู่ที่กรุงเทพอภิวัฒน์หมดแล้วกรุงเทพกบินมี เนี่ย ไม่มีอีสานเลย พอมาดู
ตะวันออก
มีแต่ตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปให้ด้านในกันไปเฟืองไป เข้าไปด้านในกันไปดูรถไฟกันนะครับตรงชานชาลา เป็น หัวจักรไอน้ำที่เอามาโชว์ไว้ นี่คือเก้าอี้ที่เป็นเอกลักษณ์ของหัวลำโพงเลยเป็นเก้าอี้ไม้ทรงอย่างเงี้ยนั่งรอกัน สัมภาระเราก็วางไว้ด้านล่างกองเวลาเราจะกลับบ้านที กองไว้ สมัยก่อนนะ บรรยากาศนะ โอ้คิดถึงบรรยากาศการเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราไปชมหัวรถจักรกันแล้วก็เดินไปดู อะไรนะที่ว่าเป็นหัวรถจักรจากญี่ปุ่นที่ปรับปรุงใหม่อะนะ นี่หัวรถจักรไอ้น้ำ นี่แบบเก่าแก่นะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ บ่งบอกถึงยุคสมัยโอ้อันนี้เขาเรียกอะไรซากุระหรือเปล่า ถ้าแถวบ้านผมก็เรียกชมพูพันทิพย์ นี่ครับมานั่ง นี่หัวรถจักรไอ้น้ำนะครับ รอฟอทอแล้วเราไปดูรถ ขบวนนี้ผมยังไม่เคยขึ้นเลย ขบวนแบบนี้นะครับ อันนี้ ฝั่งนี้ รถไฟที่มาจากญี่ปุ่นไงที่
จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 7 ขอบคุณค่ะ Attention please.
นี่หัวรถจักร นี่ขบวนรถ
From Bangkok to บางซื่อ
นี่เรายังไม่เคยนั่ง
รวดเร็วมา
รถของ จากที่ญี่ปุ่นเขาให้มานะของเราก็มาปรับปรุงนะ รู้ข้อมูลแค่นี้แต่ถ้าใครมีข้อมูลก็ บอกเราได้นะครับ บอกต่อในคอมเมนต์ได้นะครับนี่ เป็นรถที่วิ่งเอามาหลายปีแล้วนะ แต่เราเพิ่งได้มาเยือนหัวลำโพงนะครับ สวยฝั่งนี้เป็นรถกบินบุรีเนี่ยไปแถวแถวบ้านเฟื่องเนี่ย ยังเป็นโบกี้แบบรุ่นเก่า โน่นรถเข้าละ เคยนั่งแบบนี้นี่
เออเคยนั่งแบบนี้ แต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เนี่ยรถก็เข้าชานชาลาอยู่นะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่ายังไม่มีรถแล้วนะไม่มีรถที่เข้ามา หัวลำโพงแล้วแต่ว่ามาเห็นก็รู้สึกว่า ได้รำลึกความหลังนะตั้งแต่ เข้ากรุงเทพใหม่ๆนะครับตอนนี้ได้มีโอกาสก็มา ทำคลิปให้กับ ผู้ที่เคยเดินทางได้สัมผัสบรรยากาศหัวลำโพง กับเรานะครับวันนี้
ยังมีรถไฟอยู่
ยังมีรถไฟอยู่แม่ค้าแม่ขายก็ยังขายของอยู่นะ ยังขายของแบบนี้อยู่นะ ครับตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คนะครับที่ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นตรงนี้ก็คือรู้เลยว่าหัวลำโพงนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ หัวลำโพงเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามนะครับนี่ครับ ด้านนอกนะครับ เป็นถนนพระราม 4นี่ไปอะไรนะจุฬา นี่ไปเยาวราช เดี๋ยวเราชมตรงโซนนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะครับซึ่ง ยังมีรถไฟ วิ่งเข้าออกอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนตรงนู้นกันไป ตัวนู้นนะครับนี่ครับ นี่รถกระบินออกบ่าย 3:25นะครับ ไปแถวบ้านเฟื่องครับ บรรยากาศนะครับ ชานชาลา ตรงนี้ฝั่งนี้ก็คือป้ายรถเมล์ที่เราลงเมื่อกี้แล้วเดินอ้อมมานะครับ นี่ ชานชาลาโล่งๆเลยนี่แหละที่เราขึ้นลงรถไฟ เวลาเทียบมารถไฟมาแต่ก่อนก็แบกข้าวสงข้าวสารนี่แหละตรงนี้แหละ นะครับคือ เรื่องราวเก่าๆแล้วก็บรรยากาศเก่าๆของหัวลำโพงนะครับที่ผมพามาในแบบสไตล์ของนิคมออนทัวร์วันนี้ที่ได้มีโอกาสได้เข้ากรุงเทพครั้งแรกก็ สถานที่ตรงนี้แหละครับก็มารำลึกนึกถึงความหลังแล้วก็ นึกถึง หัวลำโพงด้วยนะครับวันนี้นะครับผมครั้งแรกของผมด้วยที่ได้มากรุงเทพก็สถานที่ตรงนี้แหละครับ9 กันยา 2534 ที่ผมได้เข้ามากรุงเทพจำได้เลยนะครับ กับพี่สาวนะครับที่อยู่ซอยกับเจริญนะครับก็นั่นแหละเป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่พานำเข้ากรุงเทพครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราอาจจะลากันตรงนี้เลยนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ลาแล้วครับหัวลำโพง